สวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซาง ช่วงสนทนาภาษาข่าว
ติดตามข่าวสารในจังหวัดเชียงรายนะครับ ประจำวันพุธที่ 3 มกราคม 2567 ในช่วงสนทนาภาษาข่าวจากรายการสวัสดีเจียงฮาย by เทศบาลตำบลป่าซาง ทักทายคุณผู้ฟังแฟนรายการตี้รายงานตั๋วมานะครับ ในช่องทางสื่อสารกับผู้ดำเนินรายการหลายๆ ท่านละนะครับ ข่าวแรกวันนี้เฮาไปดูเรื่องของการสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ในวันนี้ของตางจังหวัดเชียงรายกั๋นนะครับ เปิ้นก็มีก๋านเน้นย้ำหื้อด่านชุมชนเข้มมาตรการก๋านขายหรือว่าก๋านจำหน่ายเหล้าสุราหื้อกับคนตี้อายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดกั๋นนะครับ วันนี้ตี้ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายแพทย์วัชรพงษ์ คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เป๋นประธานในก๋านประชุมสรุปผลก๋านดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุตางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2567 โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมก๋านประชุมเพื่อที่จะรายงานและก็สรุปผลก๋านดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา โดยตี้ประชุมได้มีก๋านรายงานก๋านเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ข้อมูล อันนี้จะเป๋นข้อมูลของวันตี้ 2 มกราคม 2567 นะครับ เกิดอุบัติเหตุเจ็ดเตื้อตวยกั๋น มีผู้บาดเจ็บแอดมิดเจ็ดราย บ่มีผู้เสียชีวิต สาเหตุเกิดจากขับรถเร็วเกินกำหนด ตัดหน้ากระชั้นชิด และก็ดื่มแล้วขับตามลำดับนะครับ ผู้ประสบเหตุส่วนใหญ่ก็จะเป๋นคนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ข้อมูลก๋านเกิดอุบัติเหตุสะสมรวม 5 วัน ก็คือตั้งแต่วันตี้ 29 ธันวาคม 2566 จ๋นเถิงวันตี้ 2 มกราคม 2567 จ๋นเถิงตะวา เกิดอุบัติเหตุรวมตึงหมดเนี่ย 48 เตื้อ 48 ครั้งนะครับ มีผู้บาดเจ็บแอดมิดอยู่ 40 ราย แยกเป๋นป้อจายอยู่ 30 ราย แล้วก็แม่ญิงอยู่ 10 รายตวยกั๋น มีผู้เสียชีวิต 8 รายนะครับ ตึงหมดนี่เป๋นเพศจายหมดเลยนะครับ แล้วก็มีผู้ถูกดำเนินคดีต๋ามมาตรการ 10 รสขม ซึ่งมีผู้ตี้บ่สวมหมวกนิรภัย หมวกกันน็อก 1,314 ราย คนตี้บ่มีใบขับขี่ 972 ราย คนตี้ดื่มแล้วมาขับรถนะครับ 46 ราย และก็รถเครื่องบ่ปลอดภัยมี 184 ราย ซึ่งเป๋นผลจากก๋านปฏิบัติงานจัดตั้งด่านชุมชนในพื้นตี้ 18 อำเภอ จุดตรวจหลัก 35 จุด เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน 1,119 คน ซึ่งเวลาตี้เกิดอุบัติเหตุหนักตี้สุดก็คือช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 15 นาฬิกา 1 นาที หรือว่าบ่าย 3 นะครับ บ่าย 3 ไปจ๋นเถิง 4 โมงแลง จ๋นเถิง 6 โมงแลงนะครับ 18 นาฬิกา ผู้ประสบเหตุส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วงอายุนะครับ ระหว่าง 50 ถึง 59 ปีนะครับ พร้อมกันนี้นะครับ ในที่ประชุมก็ได้วิเคราะห์สาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ร่วมกำหนดแนวทางการป้องกันแก้ไขเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 นี้ โดยหื้อยึดมาตรการด่านชุมชนมาใจ๊อย่างเข้มข้น เนื่องจากมีประสิทธิภาพในการป้องปรามคนตี้เมาเหล้าเมาสุราในหมู่บ้านและก็ชุมชนก่อนที่จะออกสู่ถนนสายหลัก และก็กำชับหื้อหน่วยงานตี้เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ได้กวดขันร้านก๊าตี้มีก๋านจำหน่ายเหล้าสุราหื้อกับคนตี้มีอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ หากพบเห็นหื้อมีก๋านบังคับใจ๊กฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมถึงก๋านสร้างสื่อรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักจากผลกระทบของอุบัติเหตุ ประชาสัมพันธ์ก๋านทำ พรบ. รถยนต์ รถเครื่อง รถจักรยานยนต์นะครับ เพื่อที่จะคุ้มครองผู้ประสบเหตุ พร้อมเสนอหื้อหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งดูแล รพ.สต. และก็ภาคประชาสังคมเข้ามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนแก้ไขและก็ลดอุบัติเหตุตางถนนต่อไปตวยนะครับ อันนี้ก็เป๋นข่าวแรกตี้เอามารายงานหื้อคุณผู้ฟัง เดี๋ยวช่วงหน้าจะปาไปแอ่วนะครับ เป๋นสถานที่ท่องเที่ยวตี้ไปผ่อทะเลหมอกสุดฟินนะครับ แต่บ่ใจ้ภูชี้ฟ้า แต่อยู่ใก้ภูชี้ฟ้า จะเป๋นตี้ไหน เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้า
The Open World เปิดโลก เปิดประเทศ เปิดบ้าน งานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale เชียงราย 2023 ระหว่างวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ถึง 30 เมษายน 2567 5 เดือนเต็ม จะเกิดอะไรในจังหวัดเชียงราย นิทรรศการแสดงผลงานศิลปะของศิลปินระดับโลกจาก 23 ประเทศทั่วโลกกว่า 60 คน ณ ทุกมุมเมืองของเชียงราย อาทิ หอศิลป์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย วัดร่องขุ่น พิพิธภัณฑ์บ้านดำ ไร่เชิญตะวัน อุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง สิงห์ปาร์คเชียงราย เป็นต้น ศาลาแสดงนิทรรศการของกลุ่มศิลปินและองค์กรต่างๆ ทั้งจากในและต่างประเทศที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงาน เช่น กลุ่มศิลปินแม่ญิงอาร์ติสต์คอลเล็กทีฟ กลุ่มสล่าเมืองพาน กลุ่มศิลปินสีน้ำนานาชาติ กลุ่มศิลปินแม่ลาว กลุ่มพุทธศิลป์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นต้น เปิดบ้าน สตูดิโอของศิลปินเมืองเชียงรายอีกกว่า 80 แห่งทั่วทั้งจังหวัดเชียงราย อาทิ ขัวศิลปะ หอศิลป์ไตยวน ฉลองพินิจสุวรรณ บ้านแก้วฟ้าเกสรสุขเวียงชัย วิทยาฐานกอง เทิง กำธรสีฟ้า พาน เชิดสันดุสิต แม่จัน ณรงค์เดชสุดใจ เชียงแสน บัญญัติใจคำ แม่สาย กฤษดาบุญริน แม่สวย กิติศักดิ์บุตรดีวงศ์ เวียงป่าเป้า จักรพันธ์จันทแบน ขุนตาล จรูญชัยจิต แม่ลาว กิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นในช่วง Thailand Biennale เช่น เทศกาลดนตรีชาติพันธุ์ งานฉายภาพยนตร์ ศิลปะการแสดง ดนตรี และอื่นๆ อีกมากมาย ชาวเชียงรายพร้อมใจเปิดบ้านต้อนรับผู้คนจากทั่วประเทศและทั่วโลก
มาติดตามข่าวสารกันในช่วงสนทนาภาษาข่าวจากรายการสวัสดีเจียงไฮ้ by เทศบาลตำบลป่าซางกันต่อนะครับ คุณผู้ฟัง เฮาไปแอ่วแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ ตี้ใกล้ๆ กับภูชี้ฟ้ากั๋นพ่องนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป๋นข้อมูลตี้ตางเชียงใหม่นิวส์นะครับ เปิ้นมีก๋านนำเสนอแนะนำไปแอ่วภูผามน ภูผาสวรรค์ แหล่งท่องเที่ยวชมทะเลหมอกสุดฟิน ใกล้กับภูชี้ฟ้า คุณผู้ฟัง โดยเปิ้นบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาว นักท่องเที่ยวมักจะนิยมไปแอ่วผ่อทะเลหมอกต๋ามสถานที่ท่องเที่ยวจื้อดังต่างๆ ในพื้นที่ภาคเหนือ บ่ว่าจะเป๋นตี้ดอยอินทนนท์ ดอยผ้าห่มปก อันนี้ก็ในพื้นที่จังหวัดเจียงใหม่เนาะ แล้วก็ภูชี้ฟ้า ผาตั้ง ภูชี้ดาว ภูชี้เดือน อันนี้ก็ในจังหวัดเจียงฮายของเฮา แต่นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับ ยังบ่ฮู้ว่ายังมีแหล่งท่องเที่ยวชมทะเลหมอกบรรยากาศดี และก็อยู่ใกล้กับภูชี้ฟ้าในพื้นที่ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮายแหมสองตี้ นั่นก็คือภูผามนและภูผาสวรรค์นะครับ ตี้ยังคงรอคอยนักท่องเที่ยวสายผจญภัยเดินป่าหื้อไปค้นหากั๋นนะครับ เอาไปดูกั๋นนะครับว่าภูผามนตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ ภูผามนตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านพิทักษ์ไทย หมู่ตี้ 20 ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเจียงฮาย แต่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติภูซาง จังหวัดพะเยานะครับ จุดชมวิวอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสัก 2.7 กิโลเมตร การเดินทางต้องใจ๊รถนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็ เดินเท้าเข้าไปชมวิวอีกประมาณสัก600 เมตร ซึ่งที่นี่ยังจะมี จุด ชมทะเลหมอกแห่งหนึ่งก็คือลานชมดาวให้เลือกชมวิวทะเลหมอกสุดฟินนะครับ จุดชมวิวสามารถที่จะมองพอเห็นวิวบ้านฮวก อำเภอภู ซางจังหวัดพะเยาและก็สปป.ลาว มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางคนละ100 บาทนะครับ หากไปถึง6คนนะครับ จะต้องเจ้า รถนะครับ เป็นรถเหมา ลำไปกลับ600 บาทนะครับ และหากต้องการไกด์ดูแลก็มีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทต่อทริป ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น ภูผาสวรรค์ ภูผาสวรรค์นี่ก็ตั้งอยู่หมู่ 19 ตำบลตับเต่าคุณผู้ฟังตั้งอยู่ที่บ้านร่มโพธิ์ทอง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าเตรียมการจังหวัดเชียงรายนะครับ ตั้งอยู่ห่างจากชุมชนประมาณสัก 2 กิโลเมตรเกิงต้องใช้รถขับเคลื่อน4ล้อไปแล้วก็เดินทางไปถึงที่ลานจอดรถเป็นระยะทางก็ประมาณสัก 1.5 กิโลเมตร แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปจุดชมวิวแห่ง 1 กิโลเมตรนะครับก้าเหมารถไปกลับก็คือ 10,000 บาท และถ้าจะกางเต็นท์ค้างคืนบนยอดดอยจะมีค่าใช้จ่ายแห่ง 1,000 บาทนะครับ แต่ถ้าจะนอนรีสอร์ทในชุมชนก็มีให้บริการนะครับ ซึ่งตึงภูผามนและก็ภูผาสวรรค์ตั้งอยู่บนแนวสันเขาดอยผามน เทือกเขาหลวงพระบางนะครับ ซึ่งกั้นชายแดนไทย ลาวเหมือนกับภูชี้ฟ้าภูชี้ดาวภูชี้เดือนผามนน้อยและดอยผาตั้ง แต่ยังแบบเป็นที่รู้จักเหมือนกับจุด ชมทะเลหมอกอื่นๆ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการเดินทางลำบากนะครับ และก็ขาดการประชาสัมพันธ์ แต่สำหรับคนที่ชอบการผจญภัยบรรยากาศสุดฟิน และก็ผู้คน แบบพลุกพล่านถึงสองแห่งนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับได้นักกว่าเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เอามาฝากแหล่งท่องเที่ยวที่อยากจะชวนไปแอวภูผาสวรรค์ แล้วก็แหมอันหนึ่งเนาะก็จะเป็น ในส่วนของ มีภูผามนกับภูผาสวรรค์ด้วยกันนะครับ หาโอกาสไปแอวในจังหวัดเชียงรายของเราให้ทั่วๆก่อนที่จะไปแอวยังนอกพื้นที่ต่างๆ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา
เทศบาลตำบลป่าซางกำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้ พร้อมเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดี ร่วมแบ่งปันของขวัญให้กับเด็กๆ เทศบาลตำบลป่าซางโดยกองการศึกษากำหนดจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ขึ้น ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สนามกีฬา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเสริมสร้างความเป็นเลิศสำหรับเด็กในพื้นที่ตำบลป่าซาง ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของชาติ ให้ได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และสร้างแรงบันดาลใจ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมในระดับที่สูงขึ้น รวมถึงสนับสนุนให้เด็กมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาท สิทธิหน้าที่ของตนเองและสังคม ตลอดจนลดช่องว่างระหว่างวัยผู้ใหญ่และเด็กให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเด็กในพื้นที่ตำบลป่าซางเข้าร่วมจำนวนประมาณ 500 คน ในโอกาสนี้เทศบาลตำบลป่าซาง โดยกองการศึกษาจึงขอเชิญชวนประชาชนและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ร่วมแบ่งปันของขวัญให้กับเด็กๆ โดยบริจาคทุนการศึกษา ของขวัญ ของรางวัล ขนมและอาหารต่างๆ เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กๆ ที่เข้าร่วมกิจกรรม ติดต่อบริจาคหรือสนับสนุนการจัดงานได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลป่าซาง ในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 12 มกราคมนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 053 602 659
ยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด ต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญ ต้องมานะบากบั่น ไม่เกียจไม่คร้าน
ใกล้วันเด็กมาแล้วนะครับ เจิญจวนเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะร่วมสนับสนุนวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 กับตางเทศบาลตำบลป่าซางนะครับ ตะกี้ก็เป๋นสกู๊ปนะครับ มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับ ในการที่จะส่งมอบความปรารถนาดีให้กับลูกหลานในพื้นที่ตำบลป่าซางของเฮา ก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลป่าซาง ไปต่อกันที่เรื่องของการเปิดกีฬากลุ่มโรงเรียนทุ่งก่อดงมหาวัน ส่งเสริมความสามารถและมาตรฐานการเล่นกีฬาของเด็กนักเรียนกันนะครับ ซึ่งในวันนี้ทางด้านของนายมรกต อนุเคราะห์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงฮายเขต 1 เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนกลุ่มโรงเรียนทุ่งก่อดงมหาวัน ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 8 โรงเรียนระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 มกราคม 2567 เพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความสนใจในเรื่องของการกีฬา มีโอกาส และก็พัฒนาขีดความสามารถ และเสริมสร้างมาตรฐานการเล่นกีฬา ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการชมและเชียร์กีฬาอย่างถูกต้อง มีน้ำใจในนักกีฬา เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสัมพันธ์ภายในตำบล และก็ตำบลตึงสองตำบลเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นตำบลทุ่งก่อและก็ตำบลดงมหาวันนะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นตี้ลานกีฬาโรงเรียนอนุบาลดงมหาวัน ตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเจียงฮายนะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็เปิดไป ซึ่งกีฬาตี้เปิ้นแข่งขันนะครับ ก็มีโรงเรียนตี้อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีโรงเรียนทุ่งก่อดงมหาวันนะครับ ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านโป่ง โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนานะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป๋นในด้านของก๋านนำเสนอหื้อกับในส่วนก๋านแข่งขันกีฬาตี้จะมีขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมี 8 ชนิดกีฬาตวยกั๋น ก็ได้แก่ฟุตบอลชาย 7 คน และก็ 11 คน วอลเลย์บอลชายหญิง แฮนด์บอลหญิง เซปักตะกร้อหญิง เปตองชายหญิงนะครับ แชร์บอลหญิง แล้วก็มีเทเบิลเทนนิส แล้วก็กรีฑาหญิงตวยนะครับ อันนี้ก็เป๋นก๋านจัดแข่งขันกีฬาเนาะนะครับ ตี้ช่วงนี้ก็ถือได้ว่าหลายๆ สถานตี้ก็จะมีก๋านจัดก๋านแข่งขันกีฬา อันนี้ก็เป๋นกีฬากลุ่มโรงเรียนทุ่งก่อดงมหาวัน ของตางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเจียงฮายเขต 1 กั๋น ต๋อนนี้เวลา 4 โมงแลงก็แหม 31 นาที คุณฟัง เดี๋ยวขอไปดูข่าวเพิ่มเติมแหมนิดนึ่งกั๋นละกั๋นนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นในส่วนของก๋านจัดโครงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีปี๋ใหม่ม้งประจ๋ำปี๋ 2567 นะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันตี้ 11 นะครับ 11 ถึง 17 มกราคม 2567 นี้ ณ ลานสนามกีฬา ลานสนามกลางบ้านม้งเก้าหลัง หมู่ตี้ 9 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเจียงฮายนะครับ พิธีเปิดงานอย่างเป๋นตางก๋านนั้นในวันพฤหัสตี้ 11 มกราคม 2565 นะครับ ช่วงเจ๊า 10 โมงเป๋นต้นไปนะครับ แล้วก็มีกิจกรรม และก็ก๋านแสดงต่างๆ เยอะแยะมากมายกั๋นเลยทีเดียวนะครับ บ่ว่าจะเป๋นชุดก๋านแสดงวิถีชีวิตของชนเผ่าม้ง และก๋านแสดงชาติพันธุ์เจ็ดชนเผ่า ก๋านเล่นลูกข่าง ก๋านเล่นลูกช่วงนะครับ ก๋านประกวดธิดา เป๋นธิดาชนเผ่าม้งนะครับ ก๋านละเล่นกีฬาปื๊นบ้านของม้งต่างๆ รวมถึงก๋านประกวดร้องเพลงนะครับ เป๋นก๋านประกวดร้องเพลงชนเผ่าประจ๋ำเผ่านะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป๋นแหมกิจกรรมนึ่งนะครับ ตี้ตางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ตี้เปิ้นหื้อความสนใจ๋ในเรื่องนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะไปร่วมเนี่ยนะครับ อันนี้เปิ้นจะจัดตี้ลานสนามกลางบ้านม้งเก้าหลัง หมู่ 9 ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเจียงฮายเนาะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 053730205 053730205 ต่อ 114 นะครับ อันนี้เป๋นตางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย ฝากมาหื้อคุณผู้ฟังตี้อยากจะไปร่วมนะครับ กิจกรรมต่างๆ กั๋นได้เลยนะครับ
คุณกำลังฟังรายการ สวัสดีเชียงราย by เทศบาลตำบลป่าซาง ผลิตรายการโดยเทศบาลตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ร่วมกับสถานีวิทยุแม่จันเรดิโอ FM 105.5 เมกะเฮิรตซ์